สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋างาน อี พี ค่ะ คุณแม่จ๋าสองร้อยเก้าสิบแปด รุ่นนี้จะเป็นงานผ้าสลาฟงานไซส์ใหญ่นะคะ รอบอก สี่สิบแปด นิ้วค่ะ ทรงคอกลมนะคะ แม่จ๋าเป็นงานตัวยาว ใส่แล้วคุมสะโพกความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับกระเป๋านะคะ ใบน่ารักตะมุตะมิค่ะแม่จ๋าให้กับแม่แม่หนึ่งใบ มาพร้อมกับแขนข้อศอก เวลาเราใส่แขนข้อศอกอะแม่มันจะใส่ได้ทุกโอกาส ไม่ว่าแม่จะใส่ทำงาน แม่จะใส่เป็นแบบทางการ แม่จะใส่ออกงานใส่เที่ยวใส่ชิลได้หมดทุกโอกาสเลยนะคะ แม่จ๋าสำหรับงานรุ่นนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะแม่นะเขาจะมาพร้อมกับงานปัก งานปักน่ารักมากๆสำหรับงานตัวนี้นะคะ แม่จ๋าเหมือนถ้าถ้าถามน้องแก้วน้องแก้วว่าตัวนี้เหมือนดอกมะลิดอกพุดนะคะ แม่จ๋าสวยจริงๆ เนื้อผ้าสลาฟเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเองคือความเป็นคลื่น คุณแม่ไม่ต้องพยายามรีดให้เรียบนะคะในอันนี้แนะนำเลยว่าไม่ต้องรีดเลยก็ได้ว่าผ้าตัวนี้สีไม่ตกแล้วก็ผ้าไม่หดแน่นอน ใส่ในอากาศร้อนๆใส่ได้แบบสบายๆชิวๆกันไปเลยค่ะแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะ แม่จ๋าตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ว่าสีแดง สีแดงสวยมากค่ะ คุณแม่จ๋าเรียบหรูดูดีนะคะ ไม่ว่าจะใส่ทำงานใส่ออกงานค่ะ ใส่แล้วค่ะผิวมากๆเลย ตัวนี้สีแดงค่ะแม่ ต่อด้วยเลยนะคะ สีที่น้องแก้วใส่ น้องแก้วใส่อยู่คือสีชมพู สีชมพูเป็นออกโทนชมพูสว่างสว่างชมพูสดใสนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีชมพูค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีเขียว เขียวตัวนี้จะออกเป็นโทนเขียวใบไม้ เขียวที่มองแล้วแบบชื่นนะแม่ชื่นใจนะคะ มองแล้วแบบอุ้ยมันเย็นสบายเหมือนเราอยู่ในแบบ กลางต้นไม้กลางแบบสวนแบบนี้ค่ะแม่ เพราะว่าสีเขียวตัวนี้จะออกเป็นโทนเขียวใบไม้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะแม่จ๋านะคะ สนใจรับตัวนี้ก็แจ้งกับน้องแอดมินได้เลย ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าสีกรม สีกรมเป็นสีที่ basic รองมาจากสีดำ สีกรมสามารถใส่คู่กับงานกางเกงได้ทุกสีนะคะ แม่จ๋าแม่แม่ท่านไหนที่สนใจรับตัวนี้ก็สีกรมเลยค่ะแม่จ๋าเป็นสี the best ที่น้องแก้วชอบมากนะคะ แม่จ๋าเพราะว่าเป็นสีที่ลงตัวมากๆค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าสีนี้คือว้าวเลย สีเหลืองค่ะ เหลืองจะออกเป็นโทนเหลืองส้มเหลืองสว่างใส่แล้วขับผิวสุดๆนะคะ แม่จ๋าแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ แม่จ๋าสำหรับงาน อี พี นี้ แล้วราคาน่ารักมากๆเลยแม่ ราคารวมๆแล้วอ่ะสองร้อยเก้าบาท คุณแม่ได้ทั้งงานปัก คุณแม่ได้ทั้งงานไซส์ใหญ่แล้วก็งานตัวยาวค่ะ แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกด้วยนะคะ แม่จ๋าสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย ตามช่องทางการสั่งซื้อที่น้องแก้วเสิร์ฟให้กับคุณแม่ตรงนี้ เบอร์โทรศัพท์ Line แอด Line แอดเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยค่ะแม่จ๋าสั่งซื้อกันเข้ามานะคะแม่ฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ค่ะ ช่องแม่บี Enjoy ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ แม่จ๋าบ๊ายบายนะคะ